เมื่อเมื่อก่อนยังนั่งอยู่มันเป็นจุดนี้ลึกเหลือเกินค่ะอาจารย์ อาจารย์เดียว
ตอนนี้เหรอคะ
มันมันมันจะปรากฏอยู่เรื่อยค่ะก่อนจะมานี่ก็
ไม่ตอนนี้ตอนนี้หมด
ตอนนี้ไม่ปรากฏแล้วล่ะค่ะ
เอาพูดดังๆตอนนี้
ตอนนี้ไม่ปรากฏแล้วค่ะ
แต่ก่อนที่จะมามันเป็นยังไงตรงเนี้ย
อ่ามัน มันเคยเป็นจนเป็นคิดคิดว่ามันเป็นโรคประจำตัวนะคะอาจารย์
ค่ะ
มันเจ็บลึกๆอยู่ตรงเนี้ยบางบางบางครั้งเหมือนกับเรา
ค่ะ
ตอกหลักลงไปแล้วเอาเชือกขึงให้มันตึงนะคะ
ค่ะ
มันยังบางครั้งมันยังปรากฏ
จ้ะ
ก่อนตอนนั่งอยู่นะปรากฏแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ปรากฏค่ะ
หายตอนไหนคะ
อ่าไม่ทราบว่าหายตอนไหนค่ะ
หายวันไหน
วันนี้นะคะอาจารย์
หายวันนี้แต่นึกไม่ออกว่าหายตอนไหนเพราะลืมไปเลย
ลืมค่ะ
ตอนที่ทำงานหรือตอนมานั่งสมาธิดื่มน้ำพีระมิด ตอนทำงาน
หลังหลังดื่มน้ำนะคะ
หลังดื่มน้ำค่ะ
แต่
ก็ขออนุโมทนาด้วย
ก็ยังเหลืออีกนะคะ
อ่าเหลือตรงไหน
ตรงนี้นะคะนั่งบีบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
โอ้ย จ้ะคุณทำแท้งมาบ้างเปล่า
อ่าแท้งนี่แท้งเองค่ะอาจารย์ไม่ได้ทำแท้ง
แท้งเองนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะ มาแบมือเอามือมาสองคนนะจ๊ะ
สองคนค่ะ จ้า
ถ้าเหลือจิตวิญญาณของลูกที่ต้องการแสดงถึงวิบากกรรมจากการทำแท้งที่พระพุทธองค์ทรงต้องการ บอกเล่าถึงกฎแห่งกรรมการทำแท้งก็ขอให้ อโหสิกรรมให้แม่และรับบุญกุศลไปและขอให้หายเดี๋ยวนี้
มันยังเก็บตรงนี้ค่ะอาจารย์ มันเก็บเก็บเหมือน
คนที่ให้ตังค์เขาไป คนยัง
มันเก็บเหมือนเหมือนเรา
ให้ตังค์เขาไปทำแท้งได้อุทิศให้ป่ะ
ก็ให้ไป
เมื่อวานนี้อุทิศให้แล้วค่ะ
แต่ตะกี้เนี่ยไม่ได้ให้
แต่ตะกี้ยังไม่ให้ มันลึกๆอยู่
มีให้ตังค์คนอื่นไปทำแท้งอีก
น้องชายนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถามอาจารย์ถามนะอาจารย์เคยลักทรัพย์ไหม
จ้า ทรัพย์เนี่ย
เคยไหมตอบสั้นๆเคยไม่เคยไม่ต้องอธิบายยาว
เคยค่ะ
อ่ะเคยถ้าเป็นวิบากกรรมจากการลักทรัพย์ก็ขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้เขาหายเพื่อให้คนอื่นได้เห็นเป็นแบบอย่างว่า ใช้มือไปทำอะไร กับใครที่ล่วงเกินผู้อื่นกรรมก็จะมาปรากฏณที่นั้น นะคะเมื่อได้สำนึกในกรรมแล้วก็ขอให้หายค่ะเชิญค่ะ
มันไม่ตึงแล้วค่ะแต่ยังเก็บนิดๆค่ะไม่ตึงเหมือนเหมือนเมื่อก่อนมันเก็บหนึบๆลึกๆเลยนะ
ค่ะ อ่ะอาจารย์ถามอีกคำถามหนึ่งนะคะอาจารย์เคยใช้มือเนี่ยเขียนข้อความตัวหนังสือเนี่ย
เคยค่ะ
ยังไม่ทันถามจบเลยอาจารย์รู้แล้วใช่ไหม
รู้ค่ะรู้ค่ะด้วยความจำใจค่ะ
อ่ะอาจารย์พูดเอง ค่ะ
เอ่อคือดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน ท่านผอ.ไม่ให้งบ หนึ่งพันเนี่ยท่านจะให้ทำแค่แปดร้อยดิฉันก็ทำ ใต้บังคับบัญชาด้วยความ จำใจอย่างมากค่ะ
งบพันหนึ่งให้เขียนแปดร้อย
พูดดังๆ
งบพันหนึ่งให้เขียนแปดร้อย
คือท่านผอ.ที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ได้งบมาพันหนึ่ง
ค่ะ
ท่านต้องการเซฟเงินส่วนนี้ไปพัฒนาโรงเรียน
ค่ะ
ก็ให้จ่ายแค่แปดร้อยแต่ให้เราทำอยู่พันหนึ่งค่ะ
ค่ะ นี่คือการโกงแผ่นดิน
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านผอ.จะกระเทือนหรือเปล่าไม่อยากพูดเลยค่ะ
ไม่พูดไม่ได้เพราะคุณไม่หายก็เบื้องบนท่านมาสื่อกับอาจารย์แบบเนี้ย
ด้วยความจำใจไม่อยากทำ
คุณใช้มือทำเอกสารเท็จ
ใช้มือขวาทำเอกสารเท็จค่ะ
ค่ะ ไม่มีอะไรที่จะหลบเร้นพุทธญาณของพระพุทธองค์ได้ พระพุทธองค์ท่านต้องการแสดงตรงนี้นะจ๊ะและต้องการให้ผอ.ทั่วประเทศเนี่ยรู้ว่าการกระทำแบบนี้มันมีวิบากกรรมผอ.ก็โดนด้วยเดี๋ยวผอ.เนี่ยก็จะมีปัญหานะคะตอนนี้คุณเป็นคนที่ให้ความร่วมมือในการทำการทุจริตคอร์รัปชันคุณก็ต้องรับวิบากกรรมตรงนี้ด้วยนะจ๊ะตกลงคุณยอมรับว่าคุณทำเอกสารเท็จนะจ๊ะ
ทำ
อ่าเมื่อคุณรับแล้วคุณลองเช็คดูซิว่า หายไหม
หายค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หายจริงๆค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเขาให้ทำอีก
ดู
ขนลุก
ค่ะ
เขาให้ทำอีกทำไงนะคะอาจารย์
จะเปลี่ยนหน้าที่นี้แล้วค่ะขอร้องท่านหลายหนแล้ว
คุณจะต้องปลีกตัว และห้ามและหยุดยั้งอาจารย์จะนำเทปนี้ออกอากาศ คุณจะไม่ต้องกลัวผอ.จะกระเทือน เพราะอาจารย์จะรับผิดชอบชีวิตคุณเอง พระบารมีของพระเจ้าจะรับผิดชอบชีวิตคุณเองถ้าผอ.กลั่นแกล้งคุณด้วยวิธีใดๆผอ.ต้องสังเวยด้วยชีวิตเท่านั้น
สาธุ
สาธุ
เปลี่ยนจากคนนั้นมันจะมาลงคนนี้นะอาจารย์เพราะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกัน
พอมีคนทำงานให้ผอ.อยู่สอง
คุณก็ต้องไม่รับค่ะ
จะทำยังไงแล้วก็จะ
คนค่ะ
ก็ไม่รับก็ต้องผอ.ก็ต้องทำยอดตรงไปตรงมาไงคะ
บารมีพระพุทธ
ขอบารมีพระพุทธเจ้า มิฉะนั้นคุณทรมานไหมล่ะที่คุณเป็น
ทรมานค่ะ
นะคะนี่พระพุทธองค์เมตตาผ่านอาจารย์มาแล้วให้บอกว่าคุณได้ใช้มือสร้างเอกสารเท็จคุณลักทรัพย์คุณทุจริตโกงแผ่นดินคุณจะต้องไปนรกขุมแปด นะคะไปอยู่กับเทวทัตเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
แต่พอคุณพูดแล้วเนี่ยคุณหยุดคุณไม่ต้องไป ต้องเป็นพระโสดาบันให้ได้ไม่ร่วมมือในการทุจริตคอร์รัปชันคดโกงแผ่นดินคุณเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะคุณต้องทำงานถวายพระเจ้าอยู่หัวและพระพุทธองค์เท่านั้นไม่ใช่ทำงานสนองผอ.คำสั่งที่มิชอบไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามตอนที่คุณสอบบรรจุคุณมีไหมระเบียบเนี้ย
มีค่ะ
ค่ะแต่คุณน่ะทรยศต่อระเบียบวินัยข้าราชการ ใช่ไหมคะ
มันพูดไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
วิชาชีพ ตอนนี้พูดได้แล้วไง
ค่ะก็มาหาอาจารย์ได้พูดได้
ออกเทปอาจารย์ละ
ค่ะ นะจ๊ะ
มันยังสั่นๆอยู่นะคะอาจารย์ตรงขาตรงนี้มัน อย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์แถมให้คุณหายทั้งหมดขอพระบารมีของพระเจ้าผู้หญิงคนนี้ได้สำนึกผิดแล้วขอพระองค์ทรง ได้โปรดเมตตานะคะให้มีความสุขความเจริญทุกด้านคุณจะต้องเว้นจากความชั่วทั้งปวง ทำแต่ความดีทำจิตใจให้ผ่องใสไม่ต้องกลัวผอ.ผอ.จะไม่หลุดพ้นจากกฎแห่งกรรมไม่มีใครใหญ่เกินกว่ากฎแห่งกรรมในจักรวาลนี้ กลัวพระพุทธองค์ผู้เดียวพอแล้ว ค่ะเชิญค่ะอาจารย์คะ
ยานิสาค่ะ
คุณยานิสา
ค่ะ
ธนา
ยานิสาธนารัชตาคุณค่ะ
อ่าหนูชื่อ
ธนวันธนาคุณค่ะ
ธนวรรณธนารัชตะกุลเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
วันนี้เอาโปรตีนเกษตร
อาจารย์อันนี้เขาบอกว่าอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นไปแช่น้ำเป็นเนื้อไก่ฉีกฉีกเป็นเนื้อไก่ได้
ค่ะค่ะด้านนี้ละคะ
ค่ะที่ร้านอันนี้คือเป็นหัวบุกค่ะอาจารย์ใส่กับลาบได้
หัวบุก ค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณสาสีธรถึงสกุล
ค่ะ
มาจากไหนคะ
จากกรุงเทพค่ะ
ค่ะวันนี้เอาอะไรมาจ๊ะ
ก็หลายอย่างค่ะมีต้นไม้มี
อ่าไหนบ้างของคุณ
นี่นะคะหมดนี่เลย
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ต้นไม้กระดาษทิชชู่แปรงล้างห้องน้ำน้ำมันพืช
น้ำยาล้างห้อง
น้ำยาล้างห้องน้ำเสื้อผ้าสับปะรด
ค่ะ
แล้วก็ เยอะแยะเลยต้นสนต้นอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ใบหน้าหรือใบอะไรจำไม่ได้
ใบนาคใบ
แล้วก็นี่มีต้นอันนั้นอะไรมะม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ไม่เคยเห็นต้นจริงเลยนะเนี่ยขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณสมเกียรตินาวงศ์มาจากศรีสะเกษเคยมาหรือยังคะ มาครั้งแรกมาด้วยกันสามคนนี่ชื่อชื่ออะไรคะ
บุษบาขันคำค่ะ ชื่อคุณนามวงค่ะ
เป็นอะไรกันคะ เป็นกิ๊กคนบ้านเดียวกันค่ะเป็นกิ๊กกันหรือเปล่า อ่ะคนนี้นะคะ
สุรินทาภูดีปิยสวัสดิ์ค่ะจากศรีสะเกษ
ค่ะยังไม่เคยมาเลยใช่ไหมคะมาครั้งแรกแล้วใครหลอกมาคะ ไม่ได้หลอกเอาต้นมะลิมากี่ต้นคะ ยี่สิบต้นอนุโมทนาบุญนะคะขอให้มีความสุขความเจริญสวยมีผิวพรรณงามเหมือนสีของดอกมะลินะคะบอกเข้าไปเลยหนูชื่อดอกไม้ค่ะชื่อดอกไม้ค่ะ อยู่ไหนจ๊ะ มากี่ครั้งแล้วจ๊ะ เจ็ดครั้งไม่เข็ดเหรอจ๊ะ วันนี้เอาอะไรมาจ๊ะ กี่อันจ๊ะ ขนมเทียนสองร้อยห่ออนุโมทนาบุญกับคุณดอกไม้หน่อยค่ะ เป็นขนมเทียนที่อร่อยที่สุดในโลกขนมเทียนแก้วนะคะคุณพิรมศรีเมฆมาจากชลบุรีนะคะมอบอะไรคะ เงาะหนึ่งลังกับแอปเปิ้ล หนึ่งลังนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะเจริญสุริยะเรืองกิจอันนี้มีเงินที่ใส่บาตรนะคะ
ปราจีนบุรี อาจจะปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรีแล้วก็มีดเลื่อยนะคะอันนี้กำลังต้องการเลยค่ะ เอาชื่อชื่อ
สาวนีทองนพคุณค่ะ
มาจากไหนจ๊ะ
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้เอาอะไรมาจ๊ะ
อ่ะ
ชมพู่โอ้นี่พร้อมรับประทานนะคะขออนุโมทนาบุญแล้วก็
มีหมอนทองเขาเรียก
สับปะรดที่คุณปนัดดา ฤกษ์ใหญ่นครนายกปวดท้องน้อยลิสีดวงฝ้าเฟอร์ไม่เขียนเลยนะ ค่ะเอาผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งจากไหนจ๊ะ
ที่คลองค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าค่ะ เอาวางที่เก้าอี้ก็ได้ค่ะอ้าวมาเลย จะเรียกคุณยายหรือเรียกอาม่าดี
ตามใจอ่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้อยค่ะ
อุ้ยชื่อเดียวกันเลย มาล้อเลียนเขาได้ไงเขาเกิดก่อนนะ มาจากไหนจ๊ะ
เบตงค่ะ
เบตงชื่อน้อยนามสกุลอะไร
ค่ะ ลงขนานค่ะ
น้อยรมขนาน
ค่ะ
มาจากเบตงยะลามาด้วยกันหรือเปล่าคะเอาอะไรมาจ๊ะ
มาด้วยกัน เอาเอาถุง
ถุงใส่ขยะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยที่ใส่บาตรไว้ขอ